Artlist.io.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์หญิงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้าตัว Mitsubishi นะคะ Xpander นะคะ ตัว GT เครื่อง 1.5 นะคะ ปี 2019 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าภายนอกของน้องเขามีอะไรกันบ้าง
อันนี้นะครับเป็น Xpander เครื่อง 1.5 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ภายนอกอย่างที่เห็นเลยครับสีดำนะครับดำทะมึนมาเลยไฟหน้านะครับผมเป็นแบบ
กระจังหน้าเป็น
LED นะครับผมนี่ด้านล่างจะเป็นฮาโลเจนแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นโครเมียมนะครับผมเงาเงาเงาตาแตกแบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมด้านล่างมีตัดหมอกโฉบเฉี่ยวเลยนะครับผมนี่มีโปรโมชั่นอะไรมั่ง
สวยนะคะสวย ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะขับฟรี 90 วัน ลูกค้าท่านใดที่มีเครดิตเข้ากับเงื่อนไขของธนชาตินะคะ เราจัดโปรขับฟรี 90 วันให้เลยนะคะ ออกรถเดือนนี้นะคะผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะเอารถไปขับ
ออกรถปีนี้ผ่อนปีหน้า
ใช่
ขับฟรี 90 วันอีก
ใช่ค่ะเรามีโปรยาวๆกันเลยนะคะ
โอ้โห นี่นะครับผมอ่ะพาดูล้อแม็กครับผมล้อแม็กเป็นล้อเดิมจากศูนย์นะครับผมไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมเดิมๆสไตล์รถบ้านนะครับผมแนวรถครอบครัวนะครับผมเดี๋ยวให้น้องหญิงเปิดด้านหลังให้ดูหน่อยนี่ให้น้องหญิงเปิดหลังรถให้ดูหน่อย
กว้างนะคะ
นี่
ข้างในสามารถพับเบาะได้ด้วย
ด้านในนะครับผมแบบนี้เลย สำหรับใครที่หารถนะครับผมอยากจะใช้รถคนในครอบครัวเยอะนะผมสามารถเลือกใช้คันนี้ได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ หมดห่วงเลยนะคะ เที่ยวทั้งครอบครัวได้เลยนะคะ สายแคมปิ้งนี่แบบสบายมากเลยค่ะ
ตัวพวงมาลัยนะครับผมเขาจะเป็น multifunction มีปุ่มนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมลำนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ลำนี้นะคะเรามีโปรส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาน้องอยู่ที่ 680,000 บาทถ้วนนะคะ แต่ถ้าท่านใดนะคะ ทักเข้ามาในทางเพจมะขามยูสคาของเรานะคะ เรามีส่วนลดให้ไปเลยนะคะที่ 40,000 บาท น้องจะเหลืออยู่แค่ 640,000 บาทเท่านั้นค่ะ รับส่วนลดไปเลยนะคะ แถมขับฟรี 90 วันด้วยนะคะ เฉพาะลูกค้าที่มีเครดิตเข้ากับเงื่อนไขของทางธนชาตินะคะ
สำหรับ Mitsubishi รุ่นอะไรนะ
Xpander นะคะ
Mitsubishi
GT
Xpander 1.5 GT
เครื่อง 1.5 ใช่
สายครอบครัวนะครับผมสายแคมป์สายปาร์ตี้พาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับผมกำลังมองหาจัดคันนี้ได้เลยนะครับผมติดต่อน้องหญิงได้ที่ไหนครับ
สำหรับติดต่อน้องหญิงโดยตรงนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์มือถือนะคะ 0927016043 นะคะ หรือว่าทัก ผ่านทาง Facebook ก็ได้นะคะสิริพรจำปางามค่ะ
นี่นะครับผมติดต่อน้องหญิงได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถ Xpander นะครับผมหรืออยากซื้อรถกับน้องหญิงติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้า
ได้
EP หน้าจะมีอะไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ